มันอยู่นั่น
วิวสวยสวยค่ะทุกคนค่ะ
อยู่ด้านนี้
เอาโบก็โบอะโบ พาเด็กมาดูวัวด้วยค่ะ เด็กก็อยากดูวัวแม่ก็อยากได้วิวสวยมาลูก
เตะเขาหน่อย เตะเขาหน่อยเตะเขาหน่อย เตะเขาหน่อย เตะ เตะ เตะ
ทุกคนค่ะเมฆหมอกสวยมากค่ะ มาที่เดิมนะคะมาจากครั้งก่อนโน้น มองจากที่บ้านเห็นนะคะแต่ว่ามันจะไม่ชัดเนาะเพราะว่ามันจะโดนบัง
เตะเขาหน่อย
ก็เลยขับรถมาทุ่งนาสวยๆค่ะทุกคนค่ะนี่ สวยมาก
โบมันอยู่ตรงนั้น
หม้อโอ้หม้ออยู่นี่หม้อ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 
โบ เห็นโบอยู่ตรงนั้น
หม้อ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 
หาโบตัวแน่ ไอ้ใบโบ มีโบตัวนึง
จ้าโบอีกตัวหนึ่งลูก พาเด็กน้อยมาทุ่งนาค่ะอยากได้ปูมาส่องปูใหญ่เลยนี่ ส่องหาปู
ดูหายไปไหนนะ
<laughs> ส่องหาปูค่ะทุกคนคุณแม่ต้องพามาทุ่งนาค่ะไปถ่ายวิวเสร็จแล้วก็กลับมาทุ่งนาค่ะทุกคนค่ะ ไปได้ไหมนะ ระวังตกนะคะ เด็กอยากได้ปูค่ะทุกคนวิวสวยมากค่ะ
โดน ใครตัวอะไร
ทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมายเหลือเพียงกลิ่นโคลนสาบควาย ปูนาขาเกอยู่ไหนนะ วิวจากสวนอินทผลัมค่ะทุกคนสวยมากเมฆมันขึ้นมาอีกรอบนะคะนะ เมฆขึ้นมาอีกรอบนึงแล้วค่ะทุกคนสวยมากๆเลย ถ่ายจากสวนอินทผลัม สวยสวย